นะตอนนี้เราก็จะลองมาทำซึ่งจริงๆมันใช้เวลาไม่เยอะใช่ไหมแม่
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ก็เหมือนทำกับข้าวปกติธรรมดา
แต่ว่าความพิเศษของมันอะ
เดี๋ยวนะ
อะไรอะ
ขอแม่ใส่ผ้ากันเปื้อนก่อน
โอ้โห สะดุ้งแบบว่ามันจะเป็นแบบแห้งๆเพราะถ้ามีน้ำมันจะเสียง่ายไหมนะมันเป็นแหนมอะ
น้ำเสร็จ ใช่
มันก็จะแบบแห้งๆฉ่าๆคล้ายๆผัดฉ่าไหมแม่
ใช่คล้ายๆผัดไทยอะไรพวกนั้นอ่ะ ใช่หรอ ดูอะไรอยู่อ่ะ
ดูอันนั้นน่ะรายการอะไรนะ พอลุกอยู่ดีๆมันก็เด้งขึ้นมาที่เราเคยไปออกอ่ะที่มีพี่ลิงเป็นพิธีกรแล้วก็แบบ
อ๋อมัมคุก
อะไรคือไม่ทุกคนค่ะคือนะเคยออกรายการคือปกติตัวเองทำอาหารไม่เป็นใช่ป่ะแต่ว่ารายการนี้เขาเหมือนกับว่าจะให้แบบว่าลูกอะที่ทำอาหารไม่เป็นอะไปทำแล้วแม่คอยบอกซึ่งตอนนั้นไม่น่าเชื่อว่าจะชนะมาได้
เออ
งงมากเดี๋ยวเราไปลองทำใหม่ไหมเพราะวันนั้นอะมั่วๆแบบเขาจะมีเวลาจำกัดใช่ป่ะแล้วพี่ลิงก็มาช่วยแล้วเราก็ทำเองทุกอย่างในแบบหมายถึงว่าทำตั้งแต่ขั้นตอนแบบหยิบหั่น
ได้ได้ แล้วลูกทำไม่ได้ไม่เป็นไงก็เลยแบบ
ล้าง
มั่ว
ถ้าคราวนี้ต้องอร่อยกว่าเดิมเพราะว่า
<laughs>
เรามีเวลาแล้วก็ที่สำคัญแม่เป็นคนทำนะค
ใช่
วันนี้ไม่ได้บทบาทเดิมหน้าที่เดิมเหรอครับ
ะ ไม่ไหวค่ะ เดี๋ยววันนี้น่าจะทำได้อย่างดีแล้วก็อร่อยแล้วก็ไม่มีข้อผิดพลาดเดี๋ยวไปเพราะมันทำง่ายมักกะโรนีผัดแหนมอร่อยมากเดี๋ยวลองทำดูนะคะ
กรณีผัดแหนม
มาตอนนี้เราก็จะลองมาทำกันนะคะซึ่งจริงมันใช้เวลาไม่เยอะใช่ไหมแม่
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ก็เหมือนทำกับข้าวปกติธรรมดา
แต่ว่าความพิเศษของมัน
เดี๋ยวนะ
อะไรอะ
ขอแม่ใส่ผ้ากันเปื้อนก่อน
โอ้โห สะดุ้งแบบว่า วันนี้เราก็จะใช้แหนมแบบนี้แหละแหนมแบบถุงๆแบบนี้นะคะไม่ต้องเอามาหั่นอันนั้นเอามาหั่น
อันนี้เราก็ใช้เส้น
อันนี้ก็หั่นไว้แล้วอะไรประมาณอย่างนี้
คือวัตถุดิบหลักเป็นแหนมทำไมถึงเลือกเป็นมักกะโรนีฮะ
เขากำหนดมาว่าใช้มักกะโรนี
ไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่กำหนดมาว่าแหนมใช่ไหมก็จะทำอะไรคิดให้นะเราก็แบบจะข้าวผัดแหนมก็โอ้โหต้องหุงข้าวอีกนะก็นี่มักกะโรนีลวกเร็วกว่าหุงข้าว
น้อยคนมากที่จะเห็นแหนมแล้วจะนึกว่าเป็นมักกะโรนี
แม่อาจจะคิดว่าเป็นเมนูที่แบบอย่างพี่กินได้ไง
เชฟคนตัดสินยังบอกอร่อยเลย
อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้แม่ก็กำลังทำการใส่มักกะโรนีเข้าไปนะคะอ่ะเดี๋ยวลองมาทำกันดูนะ ต้มเส้นก่อนก็เหมือนเคยจริงๆอ่ะก็ใช้เส้นที่มี
ถ้าเขาใช้เส้นยาวก็ไม่จำเป็นต้องไปใช้เส้นยาวตามเขาหรอกเรามีเส้นอะไรเราก็ทำใช้ไปเถอะ
แต่ว่าต้มให้มันกำลังดีคือจริงๆอ่ะเส้นแต่ละแบบของตัวพาสต้าค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบสปาเกตตี้มักกะโรนีเฟตตูชินี่อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีชื่อหมดเลยนะถ้าเส้นแบนชื่อหนึ่งเส้นกลมเส้นยาวเส้นเกลียวแบบนี้เราก็จะบอกด้วยว่าแต่ละแบบอะเหมาะกับทำอาหารทำเมนูไหนบางแบบจะทำให้น้ำซอสซึมเข้าไปได้ดีกว่าบางแบบเหมาะกับว่า อบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบบอกหมดเลยแต่ว่า จริงๆอ่ะเนอะหลักบ้านเราอ่ะก็เอาตามถนัดและสะดวก
ใช
มันก็อร่อยได้ไม่ได้แบบแตกต่างกันมากแต่โอเคตามร้านเขาก็เนอะ
่ ใช่ค่ะ
เขาก็อาจจะต้องแบบถูกเป๊ะๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่จริงๆอ่ะ
ใช่เขาขายของนี่
แต่จริงๆบางเมนูมันก็เราก็สามารถที่จะเลือกเส้นได้นะคะว่าแบบว่าบางคนชอบเส้นนี้มากกว่าเส้นนี้อะไรประมาณเนี้ยเอาเป็นว่าเราทำกินกันเองเราก็ตามชอบเลย เวลาเราดูเส้นอะเราต้องทำยังไงเป็นพิเศษไหมแม่
เราก็ดูถ้าสีสันบางทีก็ดูสีก็ได้ว่ามันแบบนี่มันยังแข็งอยู่
จับนี่จะบอกว่าอ่ะอันเนี้ยทดลองให้ดูคือเวลาคนอ่ะเขามาถามหาชุดตะหลิวเราอ่ะเขาชอบถามว่าอันเนี้ยจะละลายไหมซิลิโคนอันเนี้ยเนี่ยคือต้มผัดแกงทอดก็ไม่เคยละลายเลย
นี่ไง คือของเขาทำมาสำหรับปรุงอาหารร้อนอยู่แล้วค่ะ
ฟู้ดเกรดอ่ะโอ้ สำหรับทำอาหารอ่ะถ้าเราไม่งั้นเราก็ไม่กล้าเอามาทำเหมือนกันนะคะ ทำมักกะโรนีเส้นเป็นแบบฝรั่งเป็นอิตาเลียนใช่ไหมแต่ว่าเมนูนี้ไทยจัดจัดจัดเลยนะ แล้วเชื่อว่าแบบฝรั่งคนไหนมากินก็จะชอบจริงๆแม่เล่าดิตอนนั้นอะที่แม่ไปนิวซีแลนด์อะ
โต คุณน้องขวัญเขาไปเรียนอะไรนะลูก summer ที่นิวซีแลนด์ก็ไปกับลูกไงคะแล้วก็ไปครอบครัวคนไทยที่นั่นเขามีสามีเป็นฝรั่งเราไปบ้านเขาพอดีเขามีปาร์ตี้เขาก็ทำมี
ซัมเมอร์
lamb
แกะอบมีอะไร
มี lamb มีแกงเต็มไปหมดเลยเขาก็แบบปรากฏว่ากับอาหารเขาหมดอาหารหมดเขาก็ยังดื่มดื่มกันอยู่ภรรยาฝรั่งก็บ่นว่าเขาจะทำอะไรดีเพราะมันหมดก็ถามเขาบอกว่าในครัวมีไหมน้ำปลาพวกเครื่องแซ่บๆอะเขาบอกเขามีหมดเลยเราก็เอาแกะเนี่ยค่ะ <laughs> มาทำยำ
อันนี้เป็นเนื้อแกะหรือเปล่าแม่
เป็นเนื้อแกะเลยเนื้อ lamb ยำแบบยำเนื้อไทยอ่ะโอ้ฝรั่งกินกันแบบว่าเอาอีกเอาอีกบอกอร่อยมากว่ามันจัดจ้านไง
ยังแบบ นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่แบบเอามาประยุกต์คนไทยประยุกต์เก่งแล้วประยุกต์ออกมานะได้แบบของแบบอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยเนอะ อันนี้ก็คือแหนมอันนี้เราไม่ต้องหั่นเลยเขาหั่นมาให้นะคะมันจะมีพริกอยู่ข้างในแล้วก็อันนี้แม่เขาหั่น
จะเอาอีกหน่อยก็ได้นะ
มะเขือเทศหอมหัวใหญ่แล้วก็ขึ้นช่ายเอาไว้เพื่อจะใช้ เดี๋ยวเราจะลงมือผัดก็ผัดแบบไทยๆเนี่ยแหละค่ะซึ่งปกบางทีแม่ลูกเห็นบางทีแม่เอามาน็อกน้ำอันนี้ไม่ต้องน็อกน้ำเย็นหรอ
ไม่ต้องอ่ะเพราะเดี๋ยวใส่ผัดมันก็จะได้ไม่แห้งมาก
เอาแล้วทำไมบางครั้งลูกเห็นแม่เอาเส้นสปาเกตตี้มาน็อกน้ำเย็น
อันนั้นมันอาหารฝรั่งซึ่งมันต้องไม่ให้น้ำแฉะมากเลย
อ๋อมันมีเคล็ดลับเนาะว่าแล้วแต่เมนูเริ่ม ในการผัด
เอากระเทียมลงไปผัดกับน้ำมันนิดนึงแล้วก็ตามด้วยหอมหัวใหญ่แล้วก็ผัด อันที่มันสุกยากก่อนนะคะ
เมนูนี้ใช้เวลาจริงๆอ่ะประมาณ15 นาทีได้ไหมแม่
ถ้าเตรียมของเสร็จแล้วก็ลงกระทะแล้วก็ประมาณนั้นนะ
แต่ว่าตอนนี้เรามีเครื่องทุ่นแรงเยอะในการเตรียมของใช่ไหมเรามีแบบเครื่องบดสับมีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
นี่คือหอมมากแล้วนะคะ อันแหนมนี่ใส่แค่นี้เหรอ
ก็เดี๋ยวดูสิใส่เยอะมากไปไหมเนี่ยแม่ว่าพอแล้ว
โอเคโอเคมันจะเป็นแบบแห้งๆเพราะถ้ามีน้ำมันจะเสียง่ายไหมนะมันเป็นแหนมอ่ะ
น้ำเสีย ใช่
เออมันก็จะแบบแห้งๆฉ่าๆคล้ายๆผัดฉ่าไหมแม่
ใช่
เอออะไรอย่างเงี้ยแบบนัวๆอร่อยอร่อย
คล้ายๆค่ะ คล้ายผัดไทยอะไรพวกนั้นอ่ะ
หืม ใช่เหรอ
Okay. Yeah.
เวลาเราทำเมนูอย่างเงี้ยค่ะบางทีดัดแปลงนู่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนแบบไปทำตามแล้วก็จะหลังไมค์มาถามด้วยนะว่าแบบอย่างนี้คือใช้ได้ไหมอันนี้ถ้าน้ำมันข้นเกินไปทำยังไง ก็จะมาถามกันตลอดแล้วก็มาแบบรีวิวแบบโชว์แบบทำออกมาเสร็จบางคนทำน่ากินมากบางคนก็แบบเออ
แม่อยากจะใส่ความหอมของน้ำปลาลงไปนิดนึง
ได้คือถ้าเมนูเนี้ยใส่น้ำปลาได้เพราะมันเป็นไทยไทยแต่ถ้าเป็นพวก
ใช่ นิดเดียว
ผัดมักกะโรนีอะไรนะที่มันแบบว่าผัดมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องน้ำปลา
ใส่เพื่อความหอมหน่อยนึง
ซึ่งเวลาที่แฟนเพจมาถามพี่ขวัญก็ตอบเองหมดเลยว่าทำยังไง
ตอบเองแต่ถามแม่นะแล้วบางทีมันตอบไม่ได้เขาจะเป๊ะอ่ะ เออแบบอยากใช้มั่งอยากอะไรอย่างนี้มั่งอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่พอเราเห็นว่าเขามีส่วนร่วมมาแบบแล้วก็บอกว่าบางคนก็แบบหลานชอบกินมากอะไรอย่างเงี้ยกินหมดคุณแม่แบบกินหมดเลยก็เนาะมันก็รู้สึกว่าแบบมันก็มา
แน่ปิดแล้วปิดไฟแล้ว
แม่ชอบอยู่ในโลกของตัวเองอ่ะเรียบร้อย
นี
น่ากินไหมคะเราต้องโรยพริกไทยอะไรอย่างงี้ไหมแม่
่ จะใส่ก็ได้ ให้มันหอมพริกไทยหน่อย เสร็จค่ะ
เย้
ชิมเอาช้อนมาเลย
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเมนูลูกผสมใช่ไหมแม่
ใช่
เราต้องกินยังไงกินกับแหนม
กันนะ
อุ้ยแล้วถ้าแหนมมันมีพริกอยู่แล้วก็
ไม่มีก็เห็นอยู่
อะไรอ่ะคือบางคนเขาชอบกินแบบที่มีพริกข้างในแต่
ร้อนร้อน
อร่อย อร่อยแล้วเลย
เห็นไหมไม่ต้องปรุงอะไรเยอะเลยค่ะใส่น้ำตาลไปนิดนึงเพื่อแบบว่าให้มันกลมกล่อมขึ้นแค่นั้น
อร่อย
แล้วก็เหยาะน้ำปลาดีๆไปให้เอากลิ่นน้ำปลาแค่นั้น
น้ำตาลไม่ต้องใส่
เหรอ
อ่ะคุณแม่ไม่ใส่น้ำตาล
แม่ใส่ไปนิดนึง
โอเค แต่มันไม่มีรสชาติของน้ำตาลเลย
ไม่ได้ใส่จนมีรสชาติน้ำตาลเอาแค่ให้มันตัดรสกันนิดนึงกลมกล่อมนิดนึง เป็นไง <laughs> ยกให้ลูกเลยเนี่ยจานนี้
เอาล่ะก็ได้มา1จาน1เมนูนะคะ หมดอิ่มไป1มื้อนะแบบอร่อยอร่อยแล้วก็แปลกใหม่ได้สารอาหาร
จริงๆมีสารอาหารครบเหมือนกันนะเออเห็นไหม
แต่แหนมนี่แม่บอกว่าถ้ากินดิบมากมันไม่ค่อยดีเนาะ
กินดิบมันมีพยาธิ
ก็ทำให้มันสุกหน่อยอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ค่ะทำให้สุก
ค่ะเหงื่อหยดมากแม่
<laughs>
อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
Subscribe กระดิ่งกิ้งกัง Mom and Me Story ค่ะ
ไปทานก่อนนะคะเดี๋ยวคราวหน้ามาทำเมนูอะไร หรือว่าคราวหน้าจะชวนแบบว่าท่านไหนมาทำ
เอาเพื่อนหนูมาทำบ้างสิ
แต่เพื่อนแม่นี่หลายคนก็เรียกร้องว่าเมื่อไหร่จะมาอีกสักทีอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวรอติดตามนะคะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ เอาไปทำกินเลยค่ะ